อ่ะช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมากมาลองมาดูกันลองดูคันแรกกันก่อนนี่งวด 3,000 กว่าบาท แต่เป็นเครื่องเบนซินนะคันนี้ไททัน4ประตูยกสูงนี่งวดแค่ 3,000 กว่าบาทสีสันถือว่าใช้ได้สวยงามเลย อันนี้ให้ดูรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก่อน พวกนี้รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ส่วนคันนี้เป็นรถอะไรนี่ เนต้าวี คือรถอะไรรู้ไหม เนต้าวีเคยได้ยินไหม รถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้า 100%นี่เข้ามาแล้ว มือหนึ่ง400,000กว่าบาท มือสองก็เหลืออยู่300,000ต้นๆ ก็หายไปประมาณแสนแสนหน่อยๆหายไปประมาณแสนหน่อยๆ แต่ว่ารถใหม่รถใหม่ๆเลย ถูกลงดาวน์7บาทได้งวด 5,000 กว่าบาทไททันอย่าลืมนะงวด 3,000 กว่าเองนะ นี่เข้ามาดูมี MG ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ 300,000 กว่า นี่ MG ตัวนี้ที่ทำไมต้องพูดว่ากว่าเพราะผมจำราคาไม่ได้ <laughs> ไปเที่ยวหลายวันงง <laughs> แต่อยู่หลัก 300,000 กว่าแน่นอนนี่พวกนี้ก็ X Series 4ประตู X Series 4ประตู สีเทาเรมโบ ตัวนี้ก็ X Series เอ้ยไม่ใช่ นี่ยกสูงเฉยๆไม่ใช่ X Series เป็นตัว Highlander หน้าใหม่ คือสนใจคันไหนทักมาได้ ถามได้ให้ดูให้เห็นทะเบียนด้วย จะได้เห็นให้เห็นทะเบียนด้วย ประมาณนี้ มีตัวนี้น่าสนใจ ไมล์โคตรน้อยเลย 20,000กว่าโล นี่ผมยังแปลกใจเลย รถปีนี้20,000กว่าโล400,000กว่า 479คันนี้เห็นราคาเลย โอ้ ต้องเอามาเลย ถึงรถปีต่ำอยู่นะ ไม่ใช่ปีสูงประมาณปี 20 21 นี่แหละ 20,000กว่าโลเลยเออน่าเอามาขายอ่ะ ใหม่ๆเผื่อคนที่ชอบไม่ใหม่มากแต่ใหม่น้อยๆจะได้ราคาที่โอเคนาวาร่าอย่างนี้ก็ไม่แพง 5,000 กว่าบาท แต่งใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว นะ มีอะไรอีกที่เข้ามาเยอะก็จะเป็นไหนลองไปดูดิทางนู้นหรือยีราฟแคะ นี่ก็400,000กว่า แต่ภาพที่เห็นคือทำไมเป็นเปื้อนสกปรกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นลงเป็นรอยเงี้ยเพราะว่า เพิ่งเข้ามาให้เห็นสภาพที่เพิ่งเข้ามาเลยเหมือนกันบางคันก็ยังไม่ได้แกะหลังคาพวกนี้เป็นรถบริษัททูให้เป็นรถของบริษัททูวิ่งน้อยนะรถใหม่ๆโคตรใหม่เลย พวกนี้รถสภาพโคตรดีเลยนี่รถของทูเนี่ยที่มีหลังคารถสภาพดีทุกคันเลยอ่ะวิ่งหลักหมื่นทุกคันเลย ราคาก็ประมาณ 300,000ปลาย 400,000ต้นนะแล้วแต่คัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้งวด 6,000 กว่าบาท ราคา 300,000 กว่าบาท 300,000 3 303,000ประมาณนี้ 340,000แล้วแต่คัน หรือ4ประตูตัวเตี้ย เป็น4ประตูตัวเตี้ยนี่ก็มีตัวนั้นก็สวยนะตอนเพิ่งเข้ามาใหม่ X Series 4ประตูสีดำไหมกำลังวิ่งไปตรวจสภาพ X เห็นไหม มาดูไหมมันยาวไปนู่นใช่ไหม แล้วก็มีนี่อีก เพิ่งเข้ามา รถเก๋งก็มี Civic มีอะไรอีกอ่ะดูดิ Honda Civic Yaris รถเก๋งเข้ามาไม่เยอะมาก แต่ว่ารถกระบะเข้ามาเยอะมิลาด ให้ดู ถามสอบถามมาได้ครับ อยากได้รุ่นไหนชอบรุ่นไหน เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะ สี่อันนี้ก็แคปพวกนี้ 6,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนี่ 6,000 กว่า ผ่อนดาวน์7 บาทได้ ตัวนี้ก็ยีราฟแคบไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยดูดิไม่ไม่ไม่อันนี้สูงปกติ นะนึกว่าใส่ตู้นึกว่าเป็นตอนเดียว มันเป็นแคป แคปที่มีตู้ทึบให้เรียบร้อยแล้วก็มี4ประตูอย่างเงี้ย 1.9 อย่างเงี้ยก็ราคา 300,000 กว่านี่อย่างเงี้ย4ประตูก็เข้ามาเยอะ ตัวนี้ก็ดาวน์7 บาทงวดก็ประมาณ 6,000 ไปปลายรีโวกับดีแม็กผมมีเยอะมากเลยจะบอกว่ามากที่สุดในอุดรได้ก็ยังไม่ผิดนะผมว่านะผมมีเยอะจริงๆครับรีโวดีแม็ก MG งี้งวดก็3,000 กว่าบาทMG ตัว MG 3ตัวเล็กแล้วก็มีตัวนี้เข้ามา2คัน ZS ปีใหม่ๆสีแดง2คันเลยตัวนี้ก็ 300,000 ไปปลายตัวนี้ 389,000แต่ตัวนี้ก็เป็นตัว D บวก D พัดตัวนี้ก็ 300,399 ตัวนี้399หน้าใหม่แล้วนะโฉมใหม่ละ นี่ถ้า4ประตูเกียร์ออโต้นะอย่างนี้4ประตูเกียร์ออโต้ ตัวนี้ก็ 300,000 กว่าบาทเหมือนกันประมาณ 300,000 3ต้นหรือเปล่าประมาณ 340,000 330,000 ประมาณนี้ครับ 330,000 ประมาณนี้ครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะปี65เลยนะ ใหม่เป็นล็อกโคอย่างนี้ก็มีเพิ่งเข้ามาโอ้ย4ประตูฟอร์ด นี่ฟอร์ด ตัวนี้ก็ไม่แพง 300,000 ต้นๆนะ4ประตูยกสูง 300,000 ต้นๆยกสูงอย่างนี้ 300,000 ต้นๆ สภาพที่เพิ่งเข้ามา มี X Series Cab ตัวนี้ แต่ที่มีเยอะตอนก็ล่อยหลอแล้วไม่ค่อยเหลือแล้วรีบมาเอานะครับ ไททันพวกนี้ แคปทั้ง4ประตูนี่เริ่มล่อยหลอแล้วเริ่มโล่งแล้ว เท่าไหร่นะ พวกนี้วิ่งหลักร้อย โลใช่ไหม
ใช่ครับหลักร้อย
รับประกัน5ปีเป็นรถมือหนึ่งอะเปรียบเทียบว่าเป็นรถมือหนึ่งไปเลยเพราะว่าเป็นรถที่เขาใช้ในโรงงานเฉยๆเป็นเจ้าของบริษัท มิตซูเป็นรถพนักงานที่ใช้ในโรงงานที่วิ่ง 200 โล300 โล400 โล500 โลแค่นั้นเองสภาพนี้คือเขารับประกันเหมือนมือหนึ่งเลยรับประกัน5ปีหรือ 100,000 กิโลนะมีทั้งแคปมีทั้ง4ประตูแต่ถูกกว่ามือหนึ่ง ถูกกว่าไม่ให้ถูกกว่ามือหนึ่งให้พูดว่าถูกกว่า ถ้าบอกว่าถูกกว่ามือหนึ่งมันจะเป็นกลายเป็นรถมือสองต้องบอกว่าถูกกว่าศูนย์ถูกกว่าออกห้าง อยู่ประมาณ 30-40% แต่การันตีสภาพ 99% ดีกว่า นะ
ใช่ครับ
99% เลยสภาพพวกนี้อ่ะ โอเคครับก็เข้ามาทางนู้นอีกเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกสวัสดีครับ